เออสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะถ่ายน้ำมัน power เดี๋ยวเข้ามาถ่ายกันเลย หาสายก่อนว่าสายไหน มันจะมีอยู่สองสายที่กระปุกพวงมาลัย power เนี่ยจะมีอยู่สองสายนะครับ สายหนึ่งมันจะไปอยู่ที่ตูดปั๊ม ปั๊มที่สำหรับปั่นน้ำมัน power อีกสายหนึ่งก็จะกลับมาจาก แหลกพวงมาลัย เราจะต้องถอดที่สายที่กลับจากแหลกพวงมาลัยนะครับ อีกสายหนึ่งที่ไปที่ปั๊มเนี่ยไม่ต้องถอดเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันนะเราจะถ่ายไปแล้วน้ำมันก็จะลงมาที่ปั๊มไอ้ส่วนที่กลับมาจากแหลกเนี่ยเราก็ ถอดออกมาแล้วก็ใส่กระป๋องที่เราเตรียมไว้ สำหรับของวิโก้มันจะอยู่มันจะสายเส้นเล็กเส้นเล็กที่กลับจากแหลกเส้นใหญ่เนี่ยลงไปปั๊ม หาอะไรมาลองไว้ก่อน พอถอดออกก็หาถุงแกงเนาะแล้วก็ยางพลาสติกยางยางหนังสติ๊ก นะครับ นี่ครับอุดรูไว้แล้วเราก็เติมน้ำยาเข้าไปแทน ตอนนี้น้ำยาเราก็เหลือแค่นี้แค่นี้พอนะครับอย่าให้ยุบ เวลาเราหมุนน้ำหมุนพวงมาลัยเนี่ยเราอย่าให้ยุบอย่าให้ขาดให้อยู่ประมาณนี้ไว้ เดี๋ยว อันนี้ครับสายที่เราถอดออกมาแล้วก็ดันลงไปข้างล่างเลย ตอนนี้สายที่ทิ้งน้ำมันเราต่อลงกระป๋องด้านล่างแล้ว มันก็จะเละๆหน่อยช่างมัน แล้วเราก็หมุนพวงมาลัยหมุนมาทางอย่างนี้ เดี๋ยวผมก็จะไปหมุนพวงมาลัยไปมาซ้ายขวาแล้วก็น้ำมันก็จะหยดลงข้างล่าง หมุนเลย นะครับหมุนคนหนึ่งก็เติมแบบนี้ได้ยิ่งดีเลยครับน้ำมันจะได้ไม่ขาดคือต่อเนื่องไปเลยทีเดียว ผมซื้อมาตอนแรกผมขอซื้อสี่ลิตรเขาบอกไม่มีแบบแบบลิตร ยี่ห้อเนี้ยผมก็เลยเขาบอกให้เอาแบบห้าลิตรไปเลยมันถูกกว่ามันราคามันใกล้เคียงผมก็เลยเอามาเลย เดี๋ยวก็ใส่สักสี่ลิตรกว่าถ้าเผื่อก็ใส่ให้หมดเลยห้าลิตร ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ อันนี้ก็เรามันมือใหม่ทำแบบนี้ก็น้ำมันจะได้ไม่ขาดสายอากาศจะได้ไม่ต้องเข้าไปใน ระบบปั๊มระบบแหลกพวงมาลัย แป๊บเดียวครับเนี่ยน้ำมันมันยุบเร็ว แบบนี้มันก็ดีนะครับเวลาเราหมุนแหลกพวงมาลัยเนี่ยชิ้นส่วนในแหลกพวงมาลัยเราก็ได้ขยับด้วย มันก็ทำให้ทำความสะอาดเหมือนทำความสะอาดในตัวครับ พวกเศษลูกยงลูกยางอะไรที่มันแบบมันเป็นผงอะไรเงี้ยมันก็จะลงไปกับ ท่อน้ำมันที่ทิ้งอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวพอเราเสร็จแล้วเนี่ยประมาณสักสี่ลิตร เอาเอาที่น้ำมันหมดอะเราก็ไปติดเครื่องหมุนซ้ายหมุนขวาทิ้งไว้ มันก็มีแบบนึงแบบติดเครื่องอันนั้นผมก็ไม่ค่อยถนัดเนาะเพราะว่าเดี๋ยว น้ำมันขาดสาย เลยใช้วิธีนี้ รถเราเก่าด้วยค่อยๆทำดีกว่า เราไม่ใช่ช่างมืออาชีพอย่างนั้นเขากะเป๊ะพอดีเขา อันนั้นถ้าเกิดว่าน้ำมันขาดสายอากาศเข้าไปในเข้าไปในระบบแล้วนะก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกันต้องยกล้อขึ้นแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาค่อยๆขับไล่อากาศออกมา อ๋อ นี่ก็เหลือประมาณสักครึ่งลิตรได้ห้าลิตรผมถ่ายเกลี้ยงเลย มานี่ลูก นะครับใส่เลย น้ำมันก็จะขาดสายเนี่ยสายสีดำเนี่ยตอนนี้น้ำมันไม่มีเดี๋ยวมันจะต้องไล่กลับมาอีกทีหนึ่ง ก็ เละครับถ้าได้กับน้ำมันเละเลยเดี๋ยวผมเอาน้ำมันมาให้ดู อ่ะ อ่าอันนี้ สีนี้สีแดงอันนี้ก็จะเป็นสีอะไรก็ไม่รู้นะครับไปเลยแดงไปแล้ว เกือบห้าลิตร นี้ เดี๋ยวผมติดเครื่องติดเครื่องแล้วก็หมุนพวงมาลัยซ้ายขวา เพื่อให้อากาศอะ ถ้ามีไม่มีไม่รู้เนาะยังไงก็ติดเครื่องเดินเบา ไม่ต้องเร่งเนาะอากาศจะค่อยๆออกมาถ้ามันมีอยู่ในระบบนะอากาศมันก็จะค่อยๆออกมาจากระบบ ก็ ประมาณนี้ถ้าเกิดว่า ก็จะประมาณนี้ครับวิธีนี้ก็ มันจะเหนื่อยตอนขึ้นแมลงทำให้ล้อรถลอยทั้งสองข้างเนี่ยแล้วก็หาอะไรหนุนเนี่ยก็จะเหนื่อยตรงนี้นิดนึงที่เหลือก็ไม่มีอะไรยุ่งยากหมุนก็พวงมาลัยก็เบาแล้วก็สะดวกกับเราด้วย แต่ต้องทำสักสองคนมันก็จะได้งานจะได้ลื่นไหลแบบผมใช้เวลาไม่มากประมาณ สิบนาทีก็เสร็จแล้วครับก็เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ